สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีเมนูใหม่มาเสนอนะคะก็เป็น ผัดมาม่าพริกเผานะคะเดี๋ยวมาเชิญชมกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเราก็เอามาม่ามาแช่น้ำไว้สักประมาณ5นาทีนะคะเพื่อให้เส้นมาม่ามันนุ่มเนาะ แล้วก็มาแช่แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็มาซอยหอมกันค่ะ ส่วนนี้ถ้าใครชอบผักอะไรก็สามารถหั่นใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้ก็จะใส่หอมนะคะแล้วก็หอมแดงค่ะเอ้ยหอมแดงหัวใหญ่ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ <laughs> พอเสร็จแล้วก็เตรียมใส่จานไว้นะคะ จากนั้นก็มาทุบกระเทียมกันเลยจ้า แล้วก็ตั้งกระทะตั้งไฟเลยค่ะเอาเป็นไฟกลางเนาะ พอน้ำมันเดือดนะคะก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ อันนี้หมูจากช่องฟรีซนะคะเป็นก้อนเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเหมือนกันก็ละลายนะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้ใครไม่มีนมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะถ้าใส่ไปมันก็จะกลมกล่อมเนาะ จากนั้นก็ใส่พริกเผาไปเลยจ้า ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อย แล้วก็คั่วให้มันเข้ากันนะคะแล้วก็ใส่เส้นมาม่าลงไปเลย ใส่เส้นมาม่าที่เราเตรียม แช่น้ำไว้อะค่ะ จากนั้นก็นำผักที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ก็ตามด้วยซอสซีอิ๊วขาวเลยจ้า ผงนัวนิดนึง จากนั้นก็คลุกๆเลยจ้า เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ น่าทานมากเลย กินแอมกับผักก็อร่อยนะคะ ชอบกินผัก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย